สบายดี สบายดีทุกคน มื้อนี้สาวลาวก็ตื่นแต่เช้า สิไปสั่งขี้หินกับขี้ทราย จะมาห่มหลังบ้าน ฝนก็ตกมื้อนี้
มาออเดอร์ขี้ทราย โอ้ยเฮียขี้ทรายตึ๊ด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 หมองนี้เขาเจ้าขายขี้หินขี้ทรายโดยเฉพาะเลยเนาะบางคนก็มาเอา มีดินมีอย่างเดินเนี่ยโอเค Let's go. ฝนตกปะเนี่ย ตกฝนตก ล็อกรถล็อก Thank you.
ขับรถกลับบ้าน ฝนก็ตก สาวลาวกับลูกชายไปออเดอร์ขี้ทรายมาแล้ว เขาเจ้าจะไปส่งมื้ออื่น สาวลาวออเดอร์เจ็ดยาดสองร้อยปลาย หลายคนเว้าซื้อเป็นรถแบบนี้จะฮื้อก่อนอยู่ฮ้าน ซื้อเป็นถุงเนาะ สบายดีตอนเช้า เดี๋ยวนี้สาวลาวก็อยู่นอกบ้านมานั่งท่า เขาเจ้าสิเอาขี้ทรายมาส่ง เขาเจ้าโทรมามื้อเช้านี้ว่าเขาเจ้าสิเอาขี้ทรายมาส่ง สาวลาวก็มานั่งท่ารถขี้ทราย เพิ่นก็เอาขี้ทรายมาส่งแล้วทุกคน สาวลาวก็สั่งรถหนึ่ง เจ็ดยาดก็ได้หลายเติบทุกคนเต็มรถ <laughs> วันเสาร์วันอาทิตย์ก็สิขนไปใส่หลังบ้านที่ว่าหม้องที่ว่าเราอั่นเฮ็ดหม้องนั่ง นี่เขาเจ้ากำลังคอก คอกลงเลย
That's a lot.
โอ้ย ตื่น ขี้ทรายก็หอกแล้วแล้ว ได้หลายเติบผู้คน <laughs> วันเสาร์อาทิตย์นี้ออกกำลังกาย ส่วนขี้ทรายไปใส่หลังบ้านแล้วบัดนี้ บัดนี้สาวลาวก็สิเอาอันผ้ายางมาปก ย้านฝนตกใส่ ย้านมันเสิร์เนาะ กองใหญ่เติบผู้คน บัดนี้สาวลาวก็จะเอาผ้ายางมาปกข้างเทิงเพิ่น ย้านฝนตกเนาะ ปกแล้วสิเอาขี้ดินเต็งไว้ วันเสาร์วันอาทิตย์เราก็ส่วนไปใส่หลังบ้านเราบัดนั้น ปกขี้ทรายแล้วบัดนี้สาวลาวก็สิไปหลังบ้าน ไปเก็บอันน่ะ หมากอันน่ะ สควอช หมากอันซูกินี่หลังบ้านสาวลาวเป็นหลายหลาย เมื่อวานนี้ตู้แม่ก็เก็บสาวปลายหน่วย มื้อนี้สาวลาวสิเก็บไปให้หมู่อยู่โรงงานแด่ ดึงคุลักคุเล <laughs> เอาขี้หินเต็งอันนี้
มักอึเขียวสาวลาวปลูกอยู่หลังบ้านทุกคน กำลังเป็นหลายๆพู้นน่ะ มากอ่าซูกินี่ว่ะ หรือว่าสควอต คน สาวลาวจะเก็บให้หมู่สาวลาว ตอนเทินพู้นน่ะหน่วยนั้น โอ้ยหลายหลายว่า ตัวแม่เพิ่นมาเก็บเมื่อวานนี้แด้เก็บไปให้หมู่เพิ่น มื้อนี้สาวลาวก็สิไปเก็บให้หมู่สาวลาว หน่วยนี้ คันบ่ดีแซ่บคันเราปะให้มันแก่มันมันก็บ่แซ่บเนาะ คันบ่ดีเป็นอ่อนๆเอาไปนึ่ง ไปต้มกินแซ่บ อยู่พุ่นก็ได้ Let me see นี่ทุกคน ตัดมีดออก เก็บให้หมู่สาวลาวแล้วบ่สาวลาวก็บอกเพิ่นให้ไปย้ายพี่น้องเพิ่นแด่คันกินบ่ทัน เนาะทุกคน กำลังงาม อยู่พุ่นก็บ่ได้ตัวแม่หาก็มาเก็บเมื่อวานนี้สาวปลายหน่วย มื้อนี้สาวลาวก็ลงมาเก็บให้เพิ่นอีก โอเค เป็นมาก เป็นหลายหลาย ทุกคน หลายหลาย สองสี่หกเจ็ดหน่วยทุกคน เก็บให้เป็น ไป เก็บแบ่งกันกิน ฮ้อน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  นี่มาอึทุกคน อึอยู่หลังบ้าน วานนี้ตัวแม่ก็เก็บสาวป่ายหน่วย ไม่สาวลาวก็เก็บให้หมู่สาวลาว เนี่ย กำลังงาม กำลังกินแซ่บ คันหน่วยใหญ่กว่านี้ขนาดหน่วยแก่กว่านี้กินบ่แซ่บเนาะหน่วยซ้ำนี้เขาเอาไปนึ่งไปต้มกินก็แซ่บ ไปคั่วก็แซ่บไปเฮ็ดออกก็แซ่บทุกคน มักอึ ซูกินี่สิวะหรือว่าสควอต <laughs> ภาษาอังกฤษสาวลาวก็บ่เก่งปานใดเนาะ แหม หน่วยตุตุตุยตุย ตัวแม่ท่านก็เก็บมา เป็นเทื่อที่สองของปีนี้ละ เมื่อวานนี้ตัวแม่ก็เก็บสาวปลายหน่วย วันนี้สาวลาวไปเล็มเก็บเอาของเพิ่น สาวลาวจะไปต้อนหมู่สาวลาว แบ่งกันกิน ปั่นกันกินเนาะคนละเล็กคนละน้อย แซ่บ เปียกข้าวเปียก เปียกฮ้อนๆ กินข้าวเปียกก่อนลงไปก้าน สาวลาวต้มน้ำเมื่อวานนี้ ต้มน้ำลูกหมู แต่ซีนหมูบ่ใส่กินใส่แต่เลือด เลือดเจ้านี่แซ่บเลยทุกคน ยั่วๆ อืมฮอต